มาแล้วครับ วันนี้ตามคำเรียกร้อง ขนมจีนน้ำยาป่า ยังวะ ปลาดุกตัวนี่ไหมโอ้ ครับ เครื่องเคียงก็ เตรียมไว้แล้วครับพี่น้องบัก กระถินเม็ดกระถินหนึ่งกิโล นี่มันยังไง โอ้แกงเห็ดยังเหลือ แนวอยู่แนวกินครับผัก กระถินอ่อนทั้งยอดทั้งถั่ว ผักซี่เหล้า หมักหอม ผักอีตู มีครบเครื่องครับวันนี้ โดยเชฟ คุณหญิง สุดยอดเลยนะครับคุณหญิงนี่ <laughs> เอานั่นคือมีวะ เลือดเลือดคือว่าข้าวเดียว เราต้องใส่เลือดแล้วตักเครื่องออกมาก่อนนะครับ มาแกะเนื้อปลา หอมกระเทียม ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด กระชาย นะครับพี่น้อง ขั้นตอนนี้ ก็จะเสียเวลาตรงนี้นะครับ ต้มให้เปื่อย แล้วก็จะตัก ตักออกมาตำพี่น้อง ตำให้มันเข้ากัน สูตรเด็ดอีกแล้วครับพี่น้องสูตรเด็ดอีกแล้ว ครับพี่น้อง โอ้ร้อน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  ร้อนจริงๆนะจ๊ะ โอ้หัวข้อ หัวข้อก็มี หัวข้อสุกครับพี่น้อง ปลาหมึกแห้ง พริกเม็ด หมึกย่อมดองหมึกย่อมดอง ของกินบ่อดบ่อยาก สูตรผมนะครับก็จะใส่ ตะไคร้นี่ผมจะหั่นไว้ ต่างหากนะครับ มันเป็นรายการ รายการต่อไปก็คือ เรามาแกะ ปลา พริกใส่ครับพี่น้อง กระชาย ตำใส่กันเลยพี่น้อง ขออนุญาตใช้มือจิบนะครับ เพิ่นตักเพิ่นบ่ตักแยกออกใส่จานช่างว่าล่ะครับพี่น้อง เนื้อปลาก็สู่สู่เนื้อ ใครชอบเผ็ดก็ใส่ตาม ความชอบนะครับ เผ็ดเผ็ด หอมหอม เอาพริกสิบกว่าหน่วยครับพี่น้อง ไปติดตามชมตอน ที่มันสำเร็จเรียบร้อยครับพี่น้องเอาซ้อนก่อนโอ้ ห่อนมือห่อนมือ พริกอยู่ข้างล่าง ปลาดุกนี่มันหั่นมาแล้วครับพี่น้อง ซื้อแบบเป็นตัวมามันก็ แกะยากก็นี่กำลังหาพริกนะครับ พริกกระชาย ได้ที่แล้วก็ตำพริก กระชาย ข่าตะไคร้หอม ใบมะกรูดนะครับ ตำให้ละเอียดแล้วก็แกะเนื้อปลา ใส่นะครับโดย เชฟ ผู้ชำนาญการเช่นเคยครับพี่น้อง ตามนะครับเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นการแกะเนื้อปลาใส่นะครับ เนื้อปลาเนื้อปลา พี่น้องติดตามคลิปต่อไปนะครับ ตอนที่สำเร็จนั่งรับประทานนะครับสำหรับคลิปนี้ดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องธานินท์กาแฟสะเดิด ด้วยนะครับพี่น้องกระถิน ผักมีสีใบ จวดจวดจวดมาเลยพี่น้องเพื่ออยากกินน้ำ